บสดบนน้ำต้มก่อนดูนัว <c oughs> ด,ดีว่วขับอันนี้บอพี่น้องเลย,ยปปแซ่บดึงหวนัวนื้อเมียจริงๆสดแค่น้ำก็อร่อยแล้วของมันอร่อยแล้วจะให้เบิรงพี่น้องนี่โอ้โหว้าวสุดยอดสบายดีพี่น้องบนสกสูสตคนวันนี้ก็มาพอ,อกันกับช่องบเพียันแชนเนลวันนี้ได้ต้มไก่บ้านพี่นอ <Wow! S 1> ้องต้มแบบต้มจำแจวน้ำจิ้มซีฟู้ดโดยพี่นออ้องเลยต้มเป็นโต ซื้อมาเป็นโตต้มมดเป็นโตคืออย่างแบบต้มเป็นโตแล้วก็สีกินแนละ้วจำแจวจิ้มซีฟูด้ดเอะปากกินกาวมันก็นมีหลายอย่างเง,เง,เงื่พี่น้องเอ้ยนี่มีผักอี่ช่างดอกนี่เอิ่อนผักยังดอกนี่พี่น้องมาไปฮู้คอมบินบอกให้เรืนน่องนี่แล้วก็มีผักหอมแล้วก็ผักชีมามาพี่น้องมา้ยแ,แสบๆน้อกันมา,มาบยเบาๆลายใหญ่ทางตรวจจ่าตรวจพี่น้องเอ้ยสดบนน้ำต้มก่อนดูนัวมีอยู่ ขับอีอ้อ,อพี่น้องเล้ยแ่บดืมหัวนัวนุ่มเมียจริงๆซดแค่น้าานบบําก็อร่อยแล้วของมันอร,ร่อยเบาเด่นๆไปสั่นแต่พี่น้องเลยบอยก,น,ก,กน,อนอกวัวมวนนอพี่น้องน้อมามาพี่น้องมาซ่บๆน้ำกันมาคิข่าวฮอนีกก็ว่างอยู่กระรางจิเต็มจิบเลยพี่น้องเล้ยวางอยู่กระดามมาจางโบเกกะเด้อพี่น้องเว้ย่บๆน้งกัน สีก่กูได้พี่น้องเลยนี่ต้มประมาณชมุมครึงมาได้หน่พี่น้องเลยหาโอ้โหนี่พี่นอ้<ะ>โองไก่บ้านเนียวขาดที่นี่วะ่ะ ฟินมากสดน้ำนัวนัวสุดยอดจาแเจลซีฟูด้ดอืมนีพี่น้องใส่ผักเดยยอวพี่น้องเลยฮื้ สูตน้ำนัวอ๋อที่ทุบพี่น้องจำเจลขับดีพี่น้องเลยสูตรต้มจำเจลๆๆ ไอเดมกินซีอวมูสเนี่ยกระตำเอ็นโอเคหางคอมันเลยโอ้โไกบ้านเพราะว่า มันเหนียวอยู่ได้วนะพี่น้องมันกับโบเดเปืป่อยคักรวนาได้หรอต้มประมาณสม้มโครข่งเด็ดใจใเบิ่งพี่น้องว้าว <Wow. S 1> โหสุดยอด มักจะบมไข่มันก่อนอพี่นดองนี่ไข่มันไข่มัากินเแบบ <c oughs> หรอหาไข่มันสดกับตจิ้มซีฟูดครับอืมอร่อย แซ่บมากแซ่บดื่มหัวนัวเนื้มเมียกร <c oughs> <c oughs> ะดูกคอมัน ใส่น้ำกันกับผักหอมเดือดพาจากกักพกนั่นเลยประมาณนี้แบบลืกอย่างนี้เ่ยเนาะ ผมซื้อว่าไก่บ้านดีๆเนี่ยเนี่อย่งางว่าขาสดน้ำนวลๆลองเคา nhắm cục cục đưa ừ này nó nụm nhéo đẹp nụm nụm không ngay ok nhắm đẹp cúp cúp đẹp นนามันมนัวดี จะกพวกดูกรอบดิหวานดิหักนี่ กิ <łość> นวันตลอดพักบูฟู่ซื้อพี่นน่องเลยเนื้อหน้าอกสี่เนื้อหน้าอก คำไหนดีนอกจากคำว่าแสบ ทั้งที่อยากติดมือไปอีก <Yeah. S 1> เนื้อหน้าอ,อก <Wow. S 1> <c oughs> สีเป็ตุดีบุมอือือ,อ,อจังแจ้วนันครับเป็นยังพี่น้องเลยอื โอ้ยหนังมันพี่ด้องอ๋อทีทกเนื้อบนปีกมันจะขักอีกนี้ยิ้มปีหาหาต้นอหอม พระเจ้าจอร์ดมันยอดมากขาทั้งแงวฮะซุนตุนหอม รตนอนตำตาแตกก็ <c oughs> อ๋นี่พีนอ้องดูดิสี่นอกหาหัวใจมีหัวใจมั้ยตํแจวันกระดูกคอ รดดีมากเยียบลอยพี่น้องเลยโตน,นึ่งเนาะคือสิคิดมาเวิร์ดหรอววกว่ะู้เดียวจำกับมันจิ้มซีฟู้ดโอ้ยหลักขักมันอย่างพี่น้องเลย ดอดเลยอะ่ะไอ้ขี้หนามอนจังหน่อย <Okay. S 1> โอเคโมกินจังหน่อยดอกหน้ามีินจดอิกกีมหมดแหละโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขั้นไปมากกับผาพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดซับจับไข่น้าเลยเด้พอพบกันใหม่คลิปหนา้าสบายดี